จะว่าไปว่ามานี่คือแบบเรายังไม่เคยแบบว่า อัดเต็มกล่องแล้วแบบว่าให้มันวิ่งขึ้นเนินดูอ่ะ แบบว่าแบบ อารมณ์แบบวิ่งขึ้นบ่ออะไรเงี้ยคนดูผมยังไม่ได้เคยทดสอบเลยนะมาเดี๋ยวคลิปนี้แหละเราจะมาทดสอบหัวลากคันนี้แล้วก็หางตัวนี้ครับอัดเต็มกล่องแล้วก็วิ่งขึ้นบ่อเลยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปที่บ่อกันเลยบ่อทรายอ่ะ บ่อทรายกูบ่อทรายผมมีไอ้นี่หรือเปล่าผมมีแมคโครหรือเปล่าเนี่ยบ่อทรายเอ้ย ชิบหายแล้วแมคโครกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อแมคโครอ๋อแมคโครไปรับจ็อบอ๋อโอเคแมคโครไปรับจ็อบโอ้โหยังไม่มาเลยครับผม ให้ตายแต่ซาร่าแมคโครไปรับจ็อบยังไม่มาเลยครับ <coughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวิ่งไปบ่อโคลนกันเลยบ่อทรายไม่ใช่บ่อโคลน โอเค คือทรายเนี่ยมันจะหนักมากนะก็ดูนะ หนักเท่าๆกับดินเลยนะ ทรายมันจะหนักกว่าโคลนอีกนะ ไปครับเดี๋ยวเราวิ่งกันไปกันเลยนะครับทุกคนนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันเลยแล้วรถคันนี้ทำไมมันไม่วิ่งมาเฮ้ย ทำไมพี่แกไม่วิ่งมาเนี่ย เดี๋ยวเราไปที่บ่อกันเลยครับความเร็วสูงสุดที่83นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมไปกันเลยไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันเลย <laughs> มาดูกันเลยมาดูกันเลย มาดูกันเลยนะครับผม บูนฟู บูนฟูแห่ ฟูฟูกันเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่ง ผมยังไม่ลองเลยนะว่า ในการแบบว่าวิ่งขึ้นเนินชันๆอ่ะมันจะเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมคลิปนี้รู้แน่นอนครับผม เย่ไปเลยพี่อัดเลยพี่อัดเต็มกล่องไปเลยพี่ อัดเต็มกล่องไปเลย เต็มกล่องไปเลยโอ้โหอันนี้มึงเต็มแล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้เต็มแล้วใช่ปะ ถามจริง ผมถามจริงโอ้โหเจ๊83เย็ดเก้ เคนะครับผม83โอ้โหทำไมพี่แกแบบ สุดยอดอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โห83ทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ย ถ้าเป็นหัวลากอย่างนี้ต้องเป็นแบบส่งของอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนครับ ต้องเป็นแบบรถส่งของอะไรเงี้ย นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไปกันเลยไปกันเลยจ้าไปกันเลย ถึงยังเนี่ยโอ้โหบ่อทรายทำไมมันไกลยังวะเนี่ย ด้วยความที่มันวิ่งช้าเนาะก็ดูนะ ถามว่าช้าไหมช้านะ83ในเกมคือช้านะแต่ของจริงก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับผม ช้านะ ซึ่ง ไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า แล้วมันไม่มีทางลงโอ้นู่นทางลงอยู่นู่นโอเค เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่าวิ่ง <coughs> เขาเรียกว่าอะไรวิ่งรอบ คลองวิ่งรอบคลองนะผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาแล้วครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โอเคสวัสดีครับมาแล้วครับ คือ เขาเรียกว่าอะไร คืออยากให้เล่นอะไรหรืออยากดูรถอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะทุกคนนะแต่ว่าก็แบบ อย่าเกินไปนะทุกคนนะขอรถอะไรที่มันเป็นไปได้นะครับผมมีน้องคนหนึ่งขอมาครับ ขอรถเจาะบาดาลครับผม ขอรถเจาะบาดาลยอมใจพี่แกเขาจริงเลย ขอรถเจาะบาดาลครับ คือถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่ว่ามันต้องสั่งทำ ซึ่งฟาร์ม19ผมไม่เอาแล้วสั่งทำผมพอแล้วเลิกซื้อแล้วจะซื้อก็เป็นฟาร์ม22นะครับเพราะว่า ผมเนี่ยสาย construction ไม่ใช่สายเกมฟาร์มผมจะไป construction แล้ว นะครับผม construction ออกผมก็ไปแล้วนะครับผมนะไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้า ถามว่าจะกลับมาเกมฟาร์มไหมก็กลับมาครับผมก็ เหมือนเดิมครับลงเหมือนเดิมลงสลับกันไปสลับกันมาเนี่ย ลงเหมือนเดิมครับ นี่โอ้โหเชี่ยแล้วไม่มีแมคโครซะด้วย เดี๋ยวผมไปเอาแมคโครมาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โหจะค้างทำไมเนี่ยมึงอย่าค้างดิ โอ้โหแล้วมึงจะค้างทำไมเนี่ย โอ้เบื่อจริงเลยค้างๆเนี่ย โอเคครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมค้างดีจัดเลย <laughs> เดี๋ยวผมไปเอาแมคโครมาก่อนแล้วกันนะก็ดูนะ แมคโครมาก่อนเอาแมคโครมาก่อนเนี่ยแมคโครของเรา โอเคเดี๋ยวเราย้ายแมคโครกลับเลย โอเคครับเดี๋ยวผมย้ายกลับก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บ่อนะครับผมฮ่าถึงบ่อเรียบร้อยถึงบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถึงบ่อแล้วจ้าสวัสดีครับ สวัสดีนะนี่ถึงบ่อแล้วครับผม <coughs> เดี๋ยวเรามาลองดูว่าการตักมันจะเป็นยังไงนะก็ดูนะ แต่ผมมองว่าการตักมันนานแน่นอนครับนะ นิดนึงอ่ะผมว่านี่มีนิดนึงอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าแคทมันอยู่บนเทรลเลอร์คันนี้มันนิ่งมากเลยเนาะ นิ่งมากเลยนะ นิ่งนิ่งจัดเลยนิ่งจริง โอเคไปเดี๋ยวไปโคลงกันเลยครับผม ปื๊บปอนเดี๋ยวดูกันแบบสมจริงกันเลยนะผมสมจริงแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับนะโอเคไปเดี๋ยวดูกันเลยครับผม นี่เร่งเครื่องเลย ปอ โอ้ขับดีมากเลยว่ะไม่ได้ขับแคทนาน ขับดีมากเลยอ่ะคุณดูขับดีนะแคทเนี่ย เป็นคันที่ขับดีมากนะแต่ว่าความเร็วก็จะ drop ไปหน่อย แต่ว่ามันถามว่า มันมีข้อเสียก็คือ มันไม่ค่อยตามมือครับ ข้อเสียก็คือมันบังคับไม่ค่อยตามมือสักเท่าไหร่ เนี่ยมันไม่ค่อยตามมือนะครับผมเห็นไหมผมโยกดิโยกดิเนี่ย นี่ลงคนเดียวก็ลงได้ครับผม เนี่ยลงแบบนี้ไปเลยเนี่ย ฟาว เนี่ยเสียงตัวเดินตัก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 คือเสียงตัวเดินมันเพราะดีนะผมก็เลยไม่เปลี่ยนนะผมเปลี่ยนแค่เสียงเครื่อง เสียงเครื่องแล้วก็เสียงไฮดรอลิกอะไรเงี้ย เสียงตัวเดินนี่คือผมไอ้นี้ไว้ มาไปกันเลยครับผมเดินลงไปเลยเดินลงไปเลย เดินลงไปกันเลย คือเสียงตัวเสียงเครื่องเนี่ยมันก็หึมอยู่แล้วครับผม ดูอ่ะ มันก็หึมอยู่แล้วอ่ะ ก็หึมจัดๆเลยอ่ะ คือเราจะเอารถลงไปข้างล่างดีปะคนดู เอารถลงไปข้างล่างดีปะเนี่ย แม่งเอ้ยรถแมคโครเพิ่งมาถึงบ่อบ้างจริงเลยเชียว5 โมง 6 จะ 6 โมงแล้วเนี่ย มันขึ้นได้หรือเปล่าวะไหนลองขึ้นดูดิเดินขึ้นได้หรือเปล่าวะ น่าจะได้มั้ง ไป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  มันต้องก่อช่วยนะ ต้องก่อช่วยด้วยนะครับมันถึงจะขึ้นได้นะ เชีย ไม่ก่อช่วยมันขึ้นไม่ได้นะครับ เชียผม มา อย่าตักให้เต็มนะก็ดู เฮ้ยมันเต็มแล้วเนี่ย เฮ้ยอันตรายนะตักเต็มแล้วทำแบบนี้อันตรายนะ เย่ไม่เป็นไรครับผมนะ เราเซียนอยู่แล้วครับผมต้องใช้คนที่แบบว่ามีประสบการณ์แล้วก็ฝีมือนะครับผมนิดนึงละกันเนาะ คนธรรมดาทำไม่ได้นะคนดูคนธรรมดาทำไม่ได้นะทำแบบนี้ อย่าทำนะครับอย่าทำนะครับคนธรรมดาทำไม่ได้นะครับ เฮ้ยมันถอยยากจังวะ ที่คุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอลูกพี่ ที่คุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้นะที่คุยกันไว้เนี่ย เดี๋ยวดิ ที่คุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้เด้อ คุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้นะครับผมนะ ค่อยๆค่อยๆที่คุยกันไว้เราต้องถอยแบบตรงๆแล้วก็เบาๆดิ โอเค โอเคโอเคโอเค ได้นะ ไปเดี๋ยวลองตักดินดูกันนะครับผมมันจะเป็นยังไงครับ แหม เทเบาๆครับผม ไม่เทไม่ได้หรอ ทำไมวะเนี่ย มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้กด X ใช่ปะ กด N เหรอ อ๋อต้องกด N ก่อน กด N เพื่ออะไรเปิดผ้าคลุมเหรอ แต่ว่ามันในที่นี้มันไม่มีผ้าคลุมไง โอ้โห พยายามจะตักเต็มนะ โอ้มันเต็มได้ไงเนี่ยเอาเทออกกันเทออกกัน ทรายมันก็ไม่ค่อยหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแล้วมึงจะเต็มทำไม อย่าตักเต็มดิ โอ้มันปึ๊กเข้าเลยอ่ะ มันปึ๊กเข้าเลยอ่ะมันไม่ให้เต็มได้ไงอ่ะ มันปึ๊กเข้าเลยอ่ะ เอาแบบไม่เต็มเอาแบบไม่เต็ม เอาไม่เต็มนะเอาไม่เต็มนะโอเคนะ เอาแล้วมึงไม่เข้าเว้ยมึงไม่เข้าบุกี้แล้วไอ้บ้านี่ก็ตีน <laughs> แล้วมันตักอะไรไม่เข้าบุกี้นะฮะ ดูอะ ตักอะไรไม่เข้าบุกี้แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยก็ตีนเอาคือต้องบังคับให้กด X เท่านั้น ตักไม่เข้าบุกี้เฉย นี่ประมาณนี้67เนี่ย กำลังดีเลยนะ มาเนี่ยกำลังดีเลยกำลังดิ้นๆเลยเนี่ย มา เนี่ย เอา29ก็มาเว้ย29ก็มาเนี่ยแต่ถามว่าการบังคับมันดีไหมดีนะครับแคทตัวนี้ครับดีมากเลยครับการบังคับเนี่ย ดูอะเต็มบุกกี้เลยอะดึงมาดึงมา โอ้โห แย่จัดเลยว่ะคนดูแย่จัดเลย ตักเต็มไม่ได้เลยอันนี้คือข้อเสีย ข้อเสียแบบใหญ่ๆหลักๆเลยอ่ะอันนี้คือแบบ คือมันตักเต็มไม่ได้มันหนัก คือแคทตัวนี้มันเบา คือเจออะไรของที่มันหนักๆนี่ไม่ได้เลยครับ แคทตัวนี้มันเบาครับ ข้อเสียใหญ่ๆหลักๆเลย ใหญ่จัดเลยแล้วข้อเสียตัวนี้นะ ใหญ่จัดเลยนะ ดูอะแล้วเราตักไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะปึ๊กเข้าเลยนะ มันจะปึ๊กเข้าให้มันเต็มเลยอ่ะ จะเต็มรถอย่างวะเนี่ย จะเต็มรถอย่างวะ โอ้โห เนี่ยเห็นไหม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 มันจะหนักแบบหนักมันจะไปเลยนะ ถ้ามันหนักมันจะไปเลยนะ ถ้ามันหนักนี่มันก็ไปเลยนะ หัว ตูดไปแล้วครับผมไม่มีการถ่วงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยครับถ้าตูดมันถ่วงให้มันก็ยังดีนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยลูกพี่40เองหรอมันนานจังเนี่ยลูกพี่เอ้ย เสียงอะไรตึงตังตึงตังเนี่ยฮะเสียงอะไรกึ่งกึ่ง เนี่ยต้องตักแบบ โอ้โห ผมไม่รู้จะตักยังไงมันไม่มีเทคนิคอะไรเลยว่ะเนี่ยเทคนิคก็คือเนี่ยตักไปให้มันเต็มบุกี้เนี่ย มา ตักไปให้มันเต็มมุกกี่เนี่ย นี่เห็นไหมเต็มปุ๊บไปแล้ว เห็นไหมไปแล้วจ้าเห็นไหม ไปแล้ว คว่ำไปแล้วจ้า โอ้โห เนี่ยผมไม่อยากใช้แค่ตักไปหน่อยเนี่ย ไม่อยากตักแล้ว ไม่อยากตักแล้วไม่อยากตักแล้ว ค่อยเท ยืนท่านี้เหรอถามว่าถ้ามันไอ้นี่มันเร็วนะ ถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันตักเต็มอ่ะมันเร็ว เพราะมันได้เยอะมากเลยได้ 5,500 เร็วมากเลย เนี่ยเร็วมากเลย ตักเร็วมาก โอ้เอื้อมได้โคตรไกลอ่ะ ปั๊บโหเนี่ยเห็นไหมเต็มเลยนะ โอ้ต้องใช้สมาธิแล้วก็เบาๆมากเลยอ่ะดูอ่ะ ดูน้องเขาอ่ะ <laughs> โอ้ลูกพี่เอ้ย ลูกพี่มีอะไรสมประกอบบ้างเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหดูมันปึ๊กเข้าเลยอ่ะ ปึ๊กเข้าเลยอ่ะ อะไรวะมึงโชว์วันละกี่รอบครับเนี่ยฮัลโหล โชว์วันละกี่รอบเนี่ยลูกพี่ฮะ โอ้ดูตูดลอยแบบลอยตลอดเวลาเลยอะ โชว์วันละกี่รอบเนี่ยลูกพี่เอ้ย แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย ดูอ่ะ โอ้มันเล่นละครให้คนดูดูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูตูดมันลอยอ่ะดูตูดมันลอยอ่ะ มาเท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  อย่าลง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  <laughs> อย่าลงโอเค อย่าลงอย่าลง เต็มยังวะเนี่ย เล่นละครให้คนดูได้ดูกันนะครับผม โอเคมาตักนี้พอแล้ว ตักนี้พอแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอันนี้คือมาแบบว่า มาทดสอบให้คนดูดูนะว่ามันขึ้นเนินได้หรือเปล่านะ ได้ 85% นะผมเดี๋ยวผมจะเสกมาเลยแล้วกันเนาะทรายเหรอ ทรายเหรอ S A N D มีเปล่าวะเนี่ย มีหรือเปล่าวะเนี่ย มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าหรือว่าต้องตักอย่างเดียว อ๋อ ไอ้ไม่ใช่ อ้าวนี่ ไป มาดูกันว่าการขึ้นเนินของน้องเขาจะเป็นยังไงครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันเลย ไป1 2 3ไป บึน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 โว้โว้ โว้โว้ค้างโว้โว้ค้างดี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 โว้โว้ โว้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไป เฮ้ยผมติดคนดูผมติดเฮ้ยไปได้อยู่เฮ้ยไปได้อยู่โอเค มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห ไหวไหว ขึ้นเนินไหวครับผมนะไหวนะครับ ไม่รู้มันค้างเป็นที่อะไรนะครับ โอเคไหวครับผมไหวไหวไหวชิวอะไหวก็ไหวชิวไหวจัดอะ นะครับผมนิดนึงนิดนึง โอ้ดูอะ โอ้เนินชันชันโอ้โหเนินชันชันวิ่งชิวๆอะ เนินชันชันวิ่งชิวๆแค่นั้นแหละแค่นั้นเองนะครับผม เนินชันชันวิ่งชิวๆอะ โอ้โหเนินชันชันวิ่งชิวๆครับผม ดูอะ นี่เป็นเนินหมดเลยครับเนินหมดเลยนะเนี่ยเนินบ่อเขาเรียกเนินบ่อนะครับผม เนินหมดเลยเนี่ยเนินหมดเลย เนินหมดเลยเนี่ยเนินหมด เนินทั้งหมดเลยเนี่ย โอเคครับโอ้โหถือว่าใช้ได้นะครับ เอาไปเทไหนอะ เทวัดแจ้หรือเปล่านะ เทวัดแจ้ได้ปะวัดแจ้ได้เปล่า ว้าวนี่ สามชาหน่อยสามชาหน่อย ตลอดตลอดนี่นี่ ไปเทไหนวะ อ๋อนี่ไงฟาร์มลุงนี่ไงเทฟาร์มลุงเนี่ย โอเคครับมาแล้วครับลุงครับมาแล้วครับสวัสดีนะครับนี่ สวัสดีครับลุงครับนี่ไง มีทรายไม่ฟรีครับลุงเอาไปเที่ยวละ200,000แต่จ่ายค่าน้ำมันนะเที่ยวละ200,000อะไรเงี้ย โอเคเปล่าลุงโอเคเปล่า ลุงบอกอะไรของมึงเนี่ยอันนี้คือลุงฟาร์มอะไรเนี่ยลุงอะ ลุงทำฟาร์มอะไรของลุงเนี่ยลุง โอ้โห ค้างดีจริง อ๋อฟาร์มอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ผมไม่รู้แล้วว่าฟาร์มอะไรไม่รู้จริงนะผม หรือว่าเลี้ยงอะไรก็ได้น่าจะใช่ครับผมน่าจะแบบเลี้ยงอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถอยไปเทให้ลุงแกแล้วกันนะผมเราซื้อที่ยังวะ ยังครับผมมาขออนุญาตซื้อที่นะครับผม ขออนุญาตถอยเลยแล้วกันนะครับผม ทำไมถอยมาอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมถอยมาอย่างเงี้ยพี่เอ้ยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดัมเลยแล้วกันนะ โอเค ขออนุญาตกระบอกโผล่นะ นี่ขออนุญาตกระบอกโผล่แบบนี้นะ ขออนุญาตวิ่งออกเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะ นี่ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะผม ขออนุญาตจวดเลยแล้วกันนะผมเอาเหลือ 4% ไว้ทำไมครับผม เหลือ 4% พี่ทิ้งไว้ทำไมครับผม ฮะ เหลือ 4% พี่เก็บไว้ทำไมโอเคหมดแล้วครับผม เรียบร้อยครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคนดูนะ แล้วคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย สรุปว่าแรงนะรถคันนี้แรงครับเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ